ยางใหม่4เส้นนะฮะเพิ่งเปลี่ยนไม่นานเป็น ของโรงงานนะฮะอยู่ครบนะฮะ เนี่ยน็อตนี้เป็น push start นะฮะตัวท็อปผมสตาร์ทฟังก์ชันตัวควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นหนังเย็บแบบนี้นะฮะ เลขไมล์ 92,000 กิโลเอกสารเช็คระยะอะไรต่ออะไรอยู่ครบนะครับแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะฮะ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเอก 175 CarHouse เหมือนเดิมอีกคันนึงนะครับวันนี้เป็นรถเล็กเนาะก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยอีกทีหนึ่งนะครับต้อนรับสงกรานต์นะฮะ ก็ ช่วงสงกรานต์อาจจะได้เผยแพร่คลิปนี้ช่วงสงกรานต์เนาะเพราะว่าเราถ่ายทำกันก่อนสงกรานต์พอดีแล้วก็เดี๋ยวน่าจะตัด เผยแพร่ช่วงสงกรานต์พอดีก็ถ้าใครไม่ได้ไปต่างจังหวัดอยู่บ้านก็ อยากมาซื้อรถกับผมก็มาได้เนาะมาดูกันได้หรือว่าอยากจะซื้อแล้วค่อยเอาไปหลังสงกรานต์ก็ว่ากันนะฮะก็นานๆจะมาคันเป็นรถไซส์เล็กนะครับ วันนี้ เป็น SUZUKI Swift นะฮะตัวท็อปสีแดงนะฮะมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้ไมล์ 92,000 โลเองนะครับผมก็ไปรับซื้อมาจากเจ้าของเลยเหมือนเดิมนะฮะเขาไป turn รถป้ายแดงนะฮะก็เดี๋ยวเรา insert ภาพ วันที่ไปซื้อรถให้ดูนะฮะว่าไปซื้อที่บ้านเขาเลยว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับ ก็ คันนี้ก็สวยๆเดิมๆนะฮะก็เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดรอบๆคันคร่าวๆกันเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบๆคันกันนะครับคันนี้เนี่ยก็เป็นสีแดงเดิมโรงงานนะครับตัวถังเดิมซอกเดิมทั้งคันนะครับก็สีสันอาจจะมีเก็บมาบ้างนะครับก็ตามสไตล์รถเล็กนะฮะก็อาจจะมีเก็บมาบ้างมีริ้วมีรอยก็เก็บมาบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่เราเน้นโครงสร้างเดิมนะครับ ตำหนิก็อาจจะมีบ้างนะฮะอย่างคันนี้ก็จะมีตำหนิเรื่องกันชนนะฮะก็จะมีริ้วรอยตามกันชนบ้างนะฮะอย่างนี้นะฮะมีริ้วรอยสะเก็ดหินมีรอยตามกันชนอะไรอย่างนี้บ้างนะฮะ ในกันชนหน้านะครับ แต่ไฟเฟยอะไรใสดีแล้วก็ได้ล้อได้ยางใหม่นะครับ นะฮะสีโดยรวมก็อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะฮะรอบคันมีบ้างแต่ว่า โดยรวมเนี่ย ผมว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะพวกคิ้วยางขอบประตู จุดพลาสติกนะฮะหรือว่า พวก ไฟเฟยอะไรต่างๆล้ออะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ในสภาพสวยโลโก้อะไรก็ไม่มีขี้เกลือไม่มีอะไรเนาะเนี่ยนะฮะ พวกใบปัดน้ำฝนอะไรต่างๆนานาขอบยางต่างๆรอบคันก็ยังอยู่ในสภาพที่ถือว่าดีนะครับก็ไม่ได้ทรุดโทรมอะไรมากเพราะว่ามันเพิ่ง 90,000 กว่าโลนะฮะไฟเฟยอะไรก็ยังใสดี ส่วนเรื่องริ้วรอยมีเก็บสีบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่เหมือนเดิมคือผมเน้นเรื่องโครงสร้างเน้นมากๆต้องไม่โดนนะฮะไม่มีโดน นะก็เล็กๆน้อยๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยเราก็บอกให้ดูตรงๆแต่ว่ามีประกันชั้นหนึ่งนะแต่ว่ารถไซส์นี้ผมจะไม่ได้เก็บให้เพราะว่าราคามันเบียดครับเราไม่ได้เอากำไรกันเยอะนะครับ ก็มีประกันชั้นหนึ่งใครก็เอาไปเคลมกันได้เหลืออีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆรายละเอียดรอบคันนะประมาณนี้ก่อน ครับเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของเริ่มต้นจากห้องเครื่องนะครับ ก็ คันนี้ห้องเครื่องก็เป็นสีเดิมนะครับ นะฮะ ไม่มีแห้งเอ้ยไม่ใช่ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะฮะ ห้องเครื่องแห้งดีนะครับก็ดูแลตามระยะกันโดยตลอดนะครับเจ้าของมือเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวไล่ดูก่อนก็คือจากคันแต่คันนี้น็อตฝากระโปรงเขาจะมีขยับนะทั้งสองข้างเนื่องจากมีเก็บสีริ้วรอยสะเก็ดหินมานะครับแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการชนนะครับ ก็เนี่ยสีตัวถังจะเดิมสีตัวถังกระตะเข็บตัวถังเนี่ยจะเดิมหมดนะฮะตามมาตรฐานเรานะครับ แล้วก็ไล่มาถึงจุด น็อตยึดข้างในฝากระโปรงนะฮะ ตรงนี้น็อตเดิมไม่มีขยับน็อตแก้มไม่มีขยับนะครับแบบนี้นะฮะ เนี่ยเลขตัวถังเลขคัสซีเลขตัวถังอะไรเดิมนะครับ ซุ้มโช้คนะฮะซีลเซิร์นแห้งเดิมนะครับ แล้วก็ Suzuki Swift เนี่ยชิ้นคานด้านในซ้ายขวามันจะเป็นสีดำนะ ฮะแล้วก็ต่อมาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับก็จะเป็นสีแห้งเดิมแบบนี้นะฮะน็อตก็จะไม่มีไขนะฮะน็อตไม่มีไขนะ เนี่ยสติ๊กเกอร์ warning ของโรงงานนะฮะอยู่ครบนะฮะ เนี่ยน็อตไม่มีขยับนะผมไล่ๆให้ดูนะครับนะฮะแล้วก็แก้มเนี่ย น็อตเดิมเนี่ยจุดยึดเดิมหมดนะครับ จุดไข่ปลาเบ้าโช้คอะไรเดิมหมดนะครับห้องเครื่องเนี่ยโดยรวมแห้งเดิมไม่มีอะไรรั่วซึมไม่มีอะไรเยิ้มนะครับ นะฮะโอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะไปสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะฮะดูเรื่องเดินเบาแล้วก็รอบแอร์ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทเครื่องพร้อมกันนะครับคันนี้เป็น push start นะฮะตัวท็อปผมสตาร์ทละ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบเดินเบาแบบที่ยังไม่เปิดแอร์ก่อนนะ นะครับ ลักษณะรอบเดินเบาของรถอีโคคาร์หรือเครื่อง3สูบเนี่ย มันก็จะมีความไม่นิ่งมันจะมีความสั่นๆนิดนึงอันนี้มันเกิดจากการเขาเรียกว่ารถมันเดิน3สูบนะครับเป็นธรรมชาติของมันนะฮะ แต่ว่าไม่มีเสียงเคกไม่มีอะไรสั่นไม่มีกระพือนะฮะมันจะเป็นประมาณนี้ความนิ่งของเครื่องจะเป็นประมาณนี้ทุกคันนะครับเป็นเอกลักษณ์ลักษณะของเครื่อง3สูบของทุกยี่ห้อนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปฟัง รอบแอร์เดี๋ยวไปเปิดแอร์ก่อนเข้าไปเปิดแอร์ให้ฟัง เดี๋ยวผมเข้ามาเปิดแอร์นะ คันนี้เป็นตัวท็อปจะเป็นแอร์ออโต้นะครับ เป็นเขาเรียกอะไรนะไอ แอร์ดิจิตอล เราก็เปิดแอร์ เปิดคอมแอร์สัก24นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรอบเครื่องนะฮะแล้วก็รอบแอร์นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน อันนี้ผมเปิดแอร์แล้วนะ พัดลมแอร์พัดลมคอมแอร์พัดลมหม้อน้ำทำงานคอมแอร์ทำงานนะครับเครื่องก็ เดินเบาเรียบเงียบดีคันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับมาลองขับได้นะครับเครื่องเกียร์อะไรดีขับดีนะฮะ เกียร์เกอร์เปลี่ยนนิ่มดีแล้วก็เครื่องนิ่งดีแอร์เย็นนะครับก็เดี๋ยวมาลองขับกันได้อันนี้ให้ดูรายละเอียด ประมาณนี้ก่อนครับผม แล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมพาดูพวก ซอกประตูนะครับ ตะเข็บกระดูกงูซอกประตูนะฮะ เดิมนะครับน็อตข้างๆไม่มีไขนะครับอันนี้เป็น ซอกประตูนะฮะ พวกจุดยึดหมุดยึดประตูแล้วก็สติ๊กเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบหมดนะครับส่วนกระดูกงูใครมาดูที่บ้านหรือดูได้นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูคือในคลิปเราจะไม่ดึงเข้าดึงออกบ่อยๆเพราะว่า เดี๋ยวมันยางเยิงมันเสียหมดนะครับแต่กระดูกงูแห้งเดิมแน่นอนนะครับ นี่ให้ดูตะเข็บประตูหน้าขวานะฮะเดิมๆนะฮะ แบบนี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูประตู หลังขวา ให้ดูเก็บประตูหลังขวาก่อน นะฮะ นี่สติ๊กเกอร์ ตัวล็อกเด็กยังอยู่นะฮะ ตะเข็บเลยเดิมครับ ดูได้ครับมาดูได้ ซอกประตูเดิมหมดนะฮะ แห้งเดิม ต่อมามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ น็อตฝาท้ายไม่มีไขนะครับสองฝั่งลองไล่ดูนะฮะ นี่นะฮะ พวกไข่ปลาลังน้ำด้านท้าย เดิมหมด นะครับ นะฮะฝาท้าย ต่อมามาดูประตูหลังซ้ายซอกประตูหลังซ้ายให้ดูไล่ซอกประตูหลังซ้ายก่อน นะฮะ ไล่ซอกประตู ตะเข็บประตูนะครับเก็บประตูหลังซ้าย โอเค ต่อมาเป็นประตูหน้าซ้าย น็อตยึดแก้มหน้าซ้ายไม่มีขยับนะครับ ไล่มาที่ตะเข็บประตู เดิมหมด หมุดเหมิดพลาสติกน้องน็อตอะไรไม่มีไขออกเดิมหมด นะฮะ นี่ แล้วก็เพจ เดิมนะครับต้องมีอยู่นะฮะเพจเดิมของรถนะครับนี่ จุดหมดยึดประตูเดิมนะครับนี่เดิมหมดแห้งเดิม นะครับ โอเคอันนี้เป็นจบเรื่องรายละเอียดซอกประตูไปนะโอเคครับ เดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดภายในรถกันนะครับว่า Swift ตัวท็อปเนี่ยเขาเป็นยังไงนะฮะ ก็คันนี้เป็นตัวท็อปก็จะมีพวงมาลัยฟังก์ชันตัวควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยจะเป็นหนังเย็บแบบนี้นะฮะ เลขไมล์ 92,000 กิโลเมตรนะครับ รอบเดินเบาเรียบดีนะฮะวิทยุก็จะ connect กับพวก iPod iPhone อะไรพวกนี้ได้ใส่ USB ได้ใส่ CD ได้ MP3 ได้นะฮะ ระบบแอร์เป็นดิจิตอลนะครับก็มีโหมดต่างๆมีระบบแอร์ออโต้นะฮะประมาณนี้นะฮะ คันนี้ก็จะมีกล้องมองหน้ามองหลังติดมาให้ด้วยนะครับก็ผมก็ไม่ได้ถอดออกนะเจ้าของเดิมเขาให้มานะครับ เกียร์ออโต้ก็จะเป็นออโต้4 speed ปกตินะฮะ ประมาณนี้นะครับหัวเกียร์สภาพสวยพวงมาลัยเนี่ยสภาพสวยไม่มีถลอกปอกเปิกนะครับ เดิมๆหมดนะฮะแล้วด้านข้างก็จะพับข้างไฟฟ้า ได้นะฮะแล้วปรับไฟฟ้านะครับมีปุ่ม ล็อก เขาเรียกล็อกกระจกนะฮะเป็น central lock กระจกออโต้จะมีบานเดียวคือหน้าขวานะครับ นะฮะเดี๋ยว test ขึ้นลงให้ดู test ขึ้นลงให้ดูกดหนึ่งที กด แต่ขึ้นหน้าขึ้นมันไม่ออโต้นะ ลงเนี่ยออโต้กดหนึ่งทีเป็นออโต้ แต่เวลาขึ้นต้องอัตโนมือ อย่างนี้ <laughs> โอเคครับผม แล้วก็ นี่นะให้ดูสภาพเบาะหน้าก่อนคร่าวๆ เนี่ยด้านหลังผม หลังคานะฮะสวยงามไม่มีขีดขูดแตกขาดอะไรนะครับ คอนโซลสภาพสวยไม่มีแตกหักนะฮะสภาพสวยเลย ภายในคันนี้สภาพสวยมากนะเพราะมัน 90,000 กว่าโลแท้นะครับ บ่งบอกผมก็ไม่ได้ซักนะอันนี้เดิมๆก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดปกตินะครับแล้วก็ คันนี้จะมีพวกคู่มือครบ กุญแจเนี่ยจะมี2ชุดเนี่ยกุญแจมี2ชุดนะฮะคู่มือ book service คู่มือการใช้นะฮะคู่มือการใช้แล้วก็ book service เข้าศูนย์เอกสารเช็คระยะอะไรต่ออะไรอยู่ครบนะครับแล้วก็มีประกันชั้น1ด้วยนะฮะประกันชั้น1หมดประมาณเดือนหน้าก็ จะเคลมจะใช้ก็ใช้กันได้นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูละเอียดละเอียดอีกทีที่บ้านอีกทีนะเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวเก็บเข้าไปให้ก่อน นะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดพวก จุกจิกภายในนะเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูเบาะด้านหลังกันหน่อยนะฮะก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังก็เบาะก็สภาพดีนะฮะ ก็ เหมือนไม่ค่อยมีใครนั่งแล้วก็เบาะไม่แตกไม่ขาดไม่สกปรกไม่ยุ่ยนะฮะ เฮดรูมด้านหลังก็ พรมสภาพสวยมากนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไร นะฮะ นี่เป็นด้านหลังนะ ที่นั่งด้านหลัง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับแบกไลท์ข้างหลังสภาพสวยมากนะฮะไม่มีแตกไม่มีรอยขีดข่วนนะฮะสภาพดี นะครับ โอเคเนี่ยแบ่งแผ่นบังสัมภาระก็สภาพสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีอะไรนะฮะ โอเค ยางนะครับยางใหม่4เส้นนะฮะเพิ่งเปลี่ยนไม่นานเป็นของเดตันนะฮะเดตันก็คือเป็นบริษัทลูกของ Bridgestone นะครับ ก็จะเป็นไซส์เดิม 18555 R16 นะครับคันนี้เจ้าของบอกเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อประมาณสักไม่เกินปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยแต่ว่ายางมันจะเป็นสัปดาห์ที่4ปี23นะก็คือปีที่แล้วครับแต่เขาบอกเขาเปลี่ยนช่วงไม่น่าเกินตุลาพฤศจิกาที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็ยางยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับก็ดูกันได้เลยนะฮะใช้กันอีกยาวๆนะครับ เนี่ยดูดอกยางกันใหม่ๆอย่างนี้เลย4เส้นนะครับ สบายๆใช้กันยาวๆ ครับก็สำหรับใครสนใจรถคันนี้เพิ่มเติมนะฮะ ผมอาจจะรีวิวตกหล่นรายละเอียดอะไรก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับเบอร์ผมลงไว้ด้านล่างนะครับผมเอกนะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เพจของเราก็ได้ 175 CarHouse นะครับผมก็ทำมานานละแล้วก็มีประวัติซื้อขายอะไรอย่างนี้อยู่นะฮะก็เข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะฮะแล้วก็ พิกัดที่บ้านเราเนี่ยอยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลอง4นะครับก็ใครจะมาดูก็เดี๋ยวโทรมาหาผมหรือว่า add เบอร์ผมส่ง location อะไรในไลน์ให้นะฮะแล้วก็ซื้อรถกับเราเหมือนเดิมเรามีรับประกันเลขไมล์รับประกันการโอนนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับก็ถ้าไม่เป็นตามกล่าวมายินดีรับรถคืนแล้วก็คืนเงินเต็มจำนวนนะครับส่วนรถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้แต่รถมือสองแนะนำนะ ซื้อสดมันจะดีกว่าเพราะว่ามันไม่โดน VAT เยอะนะครับไม่ต้องโดน VAT ไม่ต้องโดนดอกเบี้ยถ้าท่านพอมีงบประมาณผมแนะนำให้ซื้อสดมันคุ้มนะฮะ แล้วก็ขาดทุนไม่เยอะด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราฝากรายละเอียดรถคันนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะ สงกรานต์ไทยทีแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับร่ำรวยอวยชัยนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับก็มีเงินมีทองร่ำรวยไปพร้อมๆกันนะครับ ส่วน ใครสนใจอะไรเพิ่มเติมโทรหาผมได้ตลอดเวลาปีใหม่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านนี่แหละอาจจะไปหาคุณพ่อคุณแม่บ้างเพราะว่าอยู่แถวๆนี้หมดไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ว่ากันนะฮะ ใครมีอะไรก็โทรมานะครับก็เดี๋ยวก่อนจะ จบคลิปก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ช่องนิดนึงเนาะเป็นกำลังใจในการทำคลิปในการหารถนะครับแล้วเดี๋ยวคันหน้าจะเป็นรถอะไร อ่ะฮะก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคันหน้าเดี๋ยววันนี้ขอสวัสดี ขอลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีปีใหม่ไทยทีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ